สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง FC พอพารวยทุกท่านครับพี่น้อง FC พอพารวยแฟนเพจครับ กลับมาพบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านด้วยจะไปดังฮานอย ลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ พบกันในรอบของวันศุกร์แห่งชาติอีกแล้วครับศุกร์ที่ 22 ธันวาคมครับ วันศุกร์จะสุขยิ่งยิ่งจะสุข มันสุขสนุกสนานไหมก็ไปลุ้นไปเชียร์เช่นเคยครับสำหรับวันศุกร์นี้ครับก็เดี๋ยวมาสรุปแนวทางของวันพฤหัส 21 เนาะแนวทาง4นอยเจาะรวมๆใครเห็นกันได้ปังบ้างครับ เฉพาะกิจครับ325 68ครับพิเศษ40191ปกติครับ485 23 VIP 460 63 6ล่าง6บน <laughs> 1ล่าง1บนเป็นไง มาอีกแล้วนะครับช่วงนี้ นะครับให้58มา68ให้48มา68สายรูด8มาอยู่นะ ให้อะไร ให้81มาอะไรมา91 <laughs> โอ้เจาะอะไร <laughs> เจาะ95มา85อย่างนี้เป็นต้นเนาะสนุกดีนะครับ หลายคนบอกไม่สนุกด้วยนะแอดบอก <laughs> เจาะ64มา63 4รอบมันรอบละแต้มอ้าวพี่น้องดูเอาละกันนะครับถ้าดูแนวทางแล้วยังไม่วิเคราะห์ ยังไปตรงๆแบบไม่คิดอะไรก็ ฝากไว้ครับ วันไหนที่มันไม่ตรงครับมันมา1แต้มทุกวันนะครับ เห็นไหม64มันก็มา63ใช่ไหมครับ95มันก็มา85ใช่ไหมครับ โอ้โหดูสิมาเนี่ย81มันก็มา91เห็นไหม58มันก็มา68เนี่ยแต้มเดียวไหมล่ะเนาะ โอ้โหฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ FC ที่ชื่นชอบฮานอยก็ นะมีขึ้นมีลงเนาะยังไงก็ ฝากไว้เป็นแนวทางนิดนึงนะแต่เจาะมาดีวันนี้ครับเด่นนอกตารางมาดีเลยวันนี้เนาะครบเลยอ้าว ชุดเจาะ ยังมารัวๆอยู่ครับ68 85 23 60 63ตามแต่พอดีนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดเสมอครับไปกันต่อวันศุกร์แห่งชาติ มาดูกันต่อครับแนวทางวันศุกร์แห่งชาติวันศุกร์แห่งความหวังวันศุกร์ ของหลายๆคนเนาะยังไงก็ ทั้ง4นอยและลาววันนี้ FC ขอ อวยพรให้ทุกท่าน มีสตุ้งสตังได้เติมน้ำมันกลับบ้านแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าของขวัญปีใหม่ที่จะให้ปีนี้ก็คงหนีไม่พ้นแนวทางเช่นเคยเนาะยังไงก็รอติดตามกันครับ มา เฉพาะกิจ 49 พิเศษ 232 ปกติ 75 VIP 31เมื่อวานนี้ เจาะ ขาดไปอย่างละแต้มเช่นทุกวันนะครับ ชุดเด่นตรงรอบไว้ก่อนค่อยสลับรอบนะครับส่วนชุดเจาะตรงรอบสลับรอบมาทุกวันนะครับเพิ่มลดแต้มด้วยเด้อชื่นชอบนะครับอ้าว วันที่ปังมันก็ปังวันที่ไม่ปังมันก็สิวก็เฉียดเนาะนะฝากไว้ด้วยนะครับ7 5741โทษทีครับ5741ครับเด่นวันศุกร์ครับอย่าลืมนะครับวันศุกร์แอดย้ำเสมอว่าวันศุกร์จะมี9มี8แต่ทำไมไม่วง9ก็4ตัวนี้อาจจะเป็นคู่ของ9ของ8นะครับเอาพูดกันแค่นี้นะวันศุกร์ยังไงก็มี9มี8นะครับ ลุ้นกันสายเบอร์11กับ44นะครับ อ้าวเจาะให้แล้วเนาะดูแล้วกันครับมี9มี8ตรงไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับอ่ะ ขอให้เฮงให้ปัง4นอยวันศุกร์2 ทุ่มตามลาวเป็นไงครับเด่นวันครับไอ้ขออภัยครับ เด่น8เด่น1สายวิ่งสายรูดก็ไปจัดกันเลยครับ สายเบิ้ล66กับ11นะครับนะ คราวที่แล้วมันออก99กับ22ใช่ไหมเบิ้ลหน้าเบิ้ลเบิ้ลบนบนล่างเลยเบิ้ลบนเบิ้ลล่าง อันนี้การให้2ดอกนะ ไม่แน่อาจจะมา44ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับอ้าวก็ฝากไว้นะครับ เจาะให้แล้วนะครับตัวไหนไม่เจาะท่านก็เจาะเองได้นะครับตามเด่นตามรอบไปเนาะระวังคู่เด่นแล้วก็ชุดฟันก็ให้ไว้4ชุดนะครับแต่มีชุดกัน1ชุดที่ชอบก็คืออันเนี้ย ไม่ได้เจาะก็เลยให้เป็นชุดนี้ไว้ชอบเหมือนกันเนาะ เอาก็ไม่แน่นะครับให้ระวังให้ดีเนาะ อ่ะฝากไว้เป็นแนวทางครับ4นอยและลาววันศุกร์ ขอให้อร่อยอร่อยขอให้สุขๆยิ่งๆของวันศุกร์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะครับที่มาเติมเต็มใน YouTube ขอพี่น้องทุกคนโชคดีถูกหวยรวยเงินสวัสดีครับ